เจอเฮ้ยปริชาติ
ผมก็บริชาติครับ แต่ผมเรียกคาตีแล้วครับ
เฮ้ย เรียบร้อย
ไอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
สามแต้มได้สอง
ยาวา
แต่ลองลองคอสลองคอส
ยิง
โอ้ตอนเล่นกับผมเลลงทุกลูกอะนะครับนะ แต่ว่าเล่นสูงสุดไปกี่รอบครับอืมกูลงไปแถววันนี้แหละ
เล่นเล่นกี่รอบ
ไอ้มึงโดนเหยียบเลยคาตีนเนี่ยเพื่อน
จะลงพี่อาร์ต
น่าจะ
เฮ้ยพี่เอ็มพี่ให้ผมต่อกันไหมแต่เดี๋ยวผมไปตัดกะเพรา
ไม่ไม่เราเอาเราเอาเออ
ไม่เป็นไรพี่กันก็ได้
เราเล่น
เฮ้ยพี่เอ็มผมอยากได้ตังค์เหมือนกันนะพี่
เอาบอสลงไปเลย
ไม่เป็นไร
ผมหิวตังค์เหมือนกันนะพี่
เฮ้ย
อุ้ยผมไม่ค่อยชอบเต้นหันอะปวดเตีย
โดนแล้วนี่
ไอ้ปริชาติจริงไหมเนี่ยไม่ได้สักแต้มเลย
เออเขาว่าคนบล็อกคนคนที่ถนัดอะถนัดมือขวาจะบล็อกมือซ้ายได้นะเว้ยใช่ใช่ใช่อ่ะถือดิ ถือ ถือ
เฮ้ยลังไปจัดการ.